สนามข่าว 7 สีช่วงนี้ต้อนรับคุณสมโภช
ครับ
โตรักษาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พี่โพจน์มาต้องพูดถึงเรื่องข่าวการเมืองเมื่อวานนี้ชัดเจนที่สุดจากปากนายกรัฐมนตรีคือเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีแต่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศกันก่อนครับ
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับมอบพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศ 6 ด้าน ที่พิจารณาแล้วเสร็จจากสปช.โดยนายกรัฐมนตรีระบุพิมพ์เขียวนี้เปรียบเสมือนคัมภีร์บ่งชี้ผลงานของคสช.ซึ่งจะกำหนดในรัฐธรรมนูญให้รัฐบาลชุดต่อไปนำไปปฏิบัติพร้อมเสนอฝ่ายการเมืองที่ขัดแย้งมาก่อนให้งดลงเลือกตั้ง 5 ปีเพื่อให้เวลาประเทศนั้นฟื้นตัว
ที่ประชุมวิปสปช.มีมติรับ2ยติของสมาชิกที่เสนอให้ตั้งคำถามประชามติทั้งการตั้งรัฐบาลปรองดองเพื่อการปฏิรูป4ปีและให้เวลาปฏิรูป2ปีก่อนจัดการเลือกตั้งทั้งนี้จะเป็นการเปิดรับคำถามต่อนะครับก่อนที่จะให้ที่ประชุมสปช.เลือกให้เหลือ1คำถามหลังมีมติผ่านความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญครับ
สภานิติบัญญัติเตรียมลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอนอดีต 248 สส ในวันนี้จากกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวโดยแบ่งลงมติ 3 ฐานความผิดโดยปปช.ยืนยันคนละบรรทัดฐานกับอดีตสว 38 คนที่ไม่ถูกถอดถอนจากกรณีเดียวกันก่อนหน้านี้ต้องรอลุ้นผลการตัดสินในช่วงบ่ายเพราะแม้ไม่อยู่ในตำแหน่งแต่ผู้ที่ถูกถอดถอนจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีด้วย
ปิดท้ายกันที่เรื่องที่นักข่าวรอฟังมากที่สุดท่านนายกปฏิเสธข่าวการปรับทีมเศรษฐกิจที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับแต่ยอมรับว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนทุกตำแหน่งทุกกระทรวงตามความเหมาะสมมีทั้งปรับออกปรับเข้าและสลับตำแหน่งส่วนข่าวที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียื่นหนังสือลาออกนะครับนายกรัฐมนตรียอมรับว่าได้ลงนามอนุมัติให้ลาออกแล้วแต่ปฏิเสธที่จะบอกนะครับว่าจะแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งใดหลังจากนี้ครับ
ค่ะส่วนวันนี้นะคะตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงจะมีการเสนอชื่อนะคะว่าใครจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไปค่ะ
ครับ ครับ
ก็มีชื่อตามที่ปรากฏเป็นข่าว
ค่ะ
ท่านแรกพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ท่านที่สองพลตำรวจเอก
ครับ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ถ้าดูในเรื่องของอายุราชการน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ